อ้าว สบายดี อันนี้ก็นอนอยู่ห้องเนาะ ตกงานอยู่ <laughs> สิมาเว้าเรื่องเขาไปหางานอยู่ในเพจหางานเนาะ กลุ่มหางาน อยู่ใน Facebook นั่นแหละ เขาไปนี่ก็ โอ้ย ไอ้คนโพสต์นี่บางทีจนบ่ได้ตอบ มีแต่พวกเว็บเงินกู้เงินด่วนเขามาตอบ จักมันหยังของมัน กู้หมื่นหนึ่งถึงแสน ห้าพันถึงสามแสนแบบนี้ แล้วก็พวกแบบขายของออนไลน์ แต่ให้แอดไลน์ พวกเจ้าก็พ้ออยู่บ่เขาไปนะ ไอ้โรงงานอีหลีหั่นจนเขาบ่ได้ตอบ พอแอดไลน์เข้าไปแล้วไปสอบถามแหละ บางคนก็ให้โอนตังไปก่อนนะนี่ไปมัดจำอันนั้นอันนี้ โอ้ ระวังเด้อระวังเด้อ บางทีข้อยเคยโดนมาแหละ โอนไปแล้วก็มิดจ้อย บ่ได้อิหยัง ปวดหัวนำพวกนี้หยังวะ บางทีก็เว็บนั่นเว็บนี่ให้เราเข้าไปสมัคร พอสมัครแล้วก็แล้ว ถ้าว่าเขาลงแล้วนี่เราควรสอบถามโทรไปถามเลยดีกว่า ว่าได้จั่งใดจั่งใดไปเบิ่ง แต่ถ้าให้โอนเงินก่อนนี่อย่าไปโอนเด็ดขาด เดี๋ยวเราสิเสียหัวให้มันซื่อๆ พวกมิจฉาชีพมันหลายเดี๋ยวนี้ มื้อนี้ก็เข้าไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง <laughs> ก็เข้าไปเบิ่งบางอย่างนั้นเป็นจั่งใด เฮ้อ อย่าพาเอาเสื้อมาเด้อพวกนี้ ปวดหัวนำมันหลาย เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งงานเนาะ เข้าไปเบิ่งเทื่อใดนี่ไอ้พวกโพสต์เกี่ยวกับเว็บพนัน พวกนี้หลายแท้ๆ จักมาแต่ไส เนี่ย เจ้าของโพสต์ชื่อจั่งใดวะ อันนี้รับพนักงานหญิงเพิ่มสองคนค่ะ ตอน ตอนนี้ที่ร้านมีสิบสองคน แล้วไม่พอ พระรามสองเสมดำ แพ็คขนม มาดูงานเองนะคะ แล้วก็ให้เบอร์โทร สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อวันเนาะ ชื่อคนโพสต์นี่ก็ปุ๊กกี้เนาะ อ่ะ นี่ก็สนใจ อันนี้บ่ได้เกี่ยวเลยนี่ สนใจแอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ จักแม่นไผนี่ ปุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พี่ จนสิบตัวสิบสามเขาจังมาตอบเอง นายจ้างหาเองนะคะ ไม่มีนายหน้านี่ ไปกลับเหรอไอ้คนนี้เข้าไปสอบถามเนาะ โอ้กูสิบ้าตายนะมัน นี่ยังมาโผล่อยู่พี่อีกพี่ ไปตอบเขาหยังก็สนใจค่ะ อิหยังล่ะบัดนี้ สนใจงานแอดไลน์สอบถามนี่จะเป็นมาแต่ไสเว็บอีสานของมันล่ะนี่ นี่บักเงินกู้ด่วนนี่ก็หลายแท้ๆนี่ สำหรับประชาชนที่มีอาชีพทางเลือกของคุณเราปล่อยยอดตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท พ่อค้าแม่ค้านักเรียนหรือบุคคลที่ว่างงานอยากได้เงินก้อนไปลงทุน เงินกู้รายเดือน กู้ได้จริงมันว่าได้ชัวร์ เบิ่งกูสิพิมพ์กู้มันจักแสนหนึ่งอะ เอ้ากู้หน่อย แสนบาทนี่ ได้จริงนะสิวะ มันสิให้กูกู้บ่ เงิดนำมันหลายหลายแท้ๆแหม โอ้ยว่ะ เนี่ยบอกแอดไลน์แอดไลน์ พวกที่สนใจแล้วก็เจ้าของโพสต์เขาจนบ่ได้ตอบมีแต่พวกมันตอบ นี่เงินกู้มาอีกแล้ว ห้าหมื่นถึงสามแสนเลยบัดนี้ โอ้ยเอาภาคล้านนี่ก็โอเคอยู่นี่ ปวดหัวนำพวกนี่ว่ะ เขาไปเบิ่งงานเห็นแต่พวกมัน ไอ้โปรไฟล์ก็จะแม่นมันน้อยเดี๋ยวสิเข้าเบิ่งโปรไฟล์มันเด้อ ไอ้พวกนี้นี่ ใส่ละมันพวกปล่อยเงินกู้นี่ มาค่ะ เงินกู้นี่เบิ่งโปรไฟล์มันหลายปานใด นี่ ลงธนาคารกสิกรอีกเลย จืดจืดหมดเท่านี้สุดแล้ว พู้นเพื่อความ ให้คนเชื่อลงธนาคารกสิกรข้างหลังอีก หมดแล้วบ่มีหยังมีแต่รูป บางทีรูปนี่ก็บ่แม่นของ เพิ่นเองซ้ำไปเอารูปคนอื่นมานี่มาหลอกเขา ไอ้พวก มารสังคมนี่ เบื่อมันอีหลีว่ะ